เต็มแล้วครับ การป้องกัน ในระดับหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับคิดถึงบ้านนา channel ครับวันนี้ มาเอาต่อปัตตะ เซียนนุกับเซียน แมนไอ้ยะ ครับตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์กัน
เผา
เผานะครับเนาะ วันนี้ บอกได้เลยครับ อันตรายมากๆ ครับหมายอยู่ปูดครับ ต้นน้อยๆฮะ เดี๋ยวให้ เซียนต่อเป็น เตรียมอุปกรณ์เซตอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ครับ เป็นผู้ช่วยครับวันนี้ ครับเดินตาม นี่ครับเซียนแต่ครับการเอาต่อนะครับ ครับ ฮะ อ๋อ อีเพ่เนาะ ถ้าเจ้าถ้าหมาพอเนี่ยถ้าบ่าหูตีเนาะ นี่นะครับเจ้าของ บอกก่อนนะครับเจ้าของเป็นใจมาเอานะครับ คุยกันตั้งแต่คืนแล้ว เจ้าผมมาดู หมายละข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับครับ เซียนแมนเข้าไปดูสำรวจหมายใกล้ๆกันนะครับ อันตรายมากครับ บอกก่อนเนอะ เป็นนะครับประเมินแล้ว
ง่ายมาก
ฮะ
ง่ายมาก
ง่ายมากอี
ครับ แล้วบันไดปาดท่านขึ้นตัดกิ่งเลย
กะ
เผาขึ้นตัดกิ่งเลย
อ๋อปวดท้องใหญ่แล้วเนาะ
ครับใหญ่อยู่
ครับ
โอ้ยแค่นั้นไปสวกตัวใดได้ครับ สวก
นะครับ อยู่ข้างในครับ โอ้ผมหันในกล้องนี่ข้างใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวขอดูหน่อย พูดนะครับ สีเห็นแม่มันเดินอยู่นะครับ นี่ครับ กันในกล้อง ซูมขยายหลังใหญ่มากครับ เป็นครั้งแรกครับในชีวิตผมเหมือนกันที่มาเอาต่อแบบนี้ ครับ อ๋อ หุ่นนี่เป็นอีกอะ
ไม่ใช่ก็ได้
นี่ครับดู
เดี๋ยวประมาณนั้น
เทคนิค ใส่เครื่องป้องกัน
ป้องกันไว้ก่อนอันตราย
กันเนาะ
เซฟตี้ เอ
อ๋อ
ซิวต้องใส่ซิวนะเผาในแม่มาหน้านะ ไปคิวกันไหน
เอาแผ่นใส่เอาอันนั้นมาให้ลูก
นะครับ ต้องใส่ ชุด เพราะว่าตอนนี้อันตรายถึงชีวิตเนาะกันเนาะ
แม่นครับ
แล้วที่เป็นช่องนี่มัน
สบายกัด
แต่งเข้าได้ก่อ
เข้าเลย
อ๋อ
เข้าไปได้ก้า
ได้
แต่ได้มาหลายหลังกันเนาะ นี่ครับเปิดเตรียมกันนะครับ
หายละ
นี่ครับ ระยะห่างแต่ผมต้องไปไกลกว่านี้กันนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้มันได้รัศมีการโจมตีมัน
ตัด
สูงมาก
เราคิดว่าเข้าไปห้ามจากฟอง
เราต้องไปอยู่ปุ่นนะครับ ที่ทำมาเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวผมบันไดไป ของมันปุ่นเนาะ มาซ่าเอาบันไดอย่างไป เดี๋ยวแล้วผมจะเอามาอยู่นี่เหรอ
ลบอยู่ตามขึ้นก็ได้เลย
ลบไปได้
หืม
ไฟใส่หัวกัน
ถ่ายก้า
เดี๋ยวงาฟังใส่แบบใส่ปุ่น
หัวเนี่ยนี่
นี่เดี๋ยวผมใส่ปุ่น
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำ
ไอ้กำนี้เข้าไปเดี๋ยวผมกำบันได
นี่ร้อนเนี่ยเอาไปก่อนไม่ต้องไปเนาะ
เอาออกไปเลยครับ
ฮะ
เก็บผมเก็บไปเลยครับ
เอาไปตั้งนอกเนาะ
ครับ
นะครับ เริ่มนะครับเริ่มปฏิบัติการ ล่ารังต่อ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตั้งเพจ ใส่เลนกว้างครับ เห็นใกล้ชิดดี นี่ครับอันตรายมากครับ นี่ครับผมก็อยู่ไกลๆ ทีมงานเริ่มประกอบชุดนะครับ
วันนั้นเด้อ ไหวอ่ะ
เอาละครับ
หันแล้ว งั้นหน้าอีหันเดี๋ยวเนาะ ลองเขาละตัวก่อน
ตอนนี้ setting ความปลอดภัย
หันนะ
เอาละครับ ถอยมาก่อนนะครับ ครับ เริ่ม ละแม่แตกขึ้นบึนละ จะมาถึงห้องกันโอ้บินไก่แล้วเฮ้ย
มาอยู่ครับออกไปเลยครับสูงมา
ตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงาน ช่างแม่นกันเลยเดินทางไปช่วยละผมขออยู่นี่ดีกว่าความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ วิธี การเอาต่อ นี่ครับมุม ตอนนี้ยังไม่เสร็จบ่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะครับ ผมขออยู่ห่างๆดีกว่าโฟกัสกล้องไป เอาละครับเป็นเดี๋ยวสลับโมงหรือว่า นี่ครับตอนนี้เซียนนุก็เลย จะทำการ ปีนขึ้นแล้วครับ แมวคงจะมามีละเดี๋ยวผมจะลองเข้าอยู่ใกล้ๆดู ทีแรกว่าจะไป <laughs> ไปแล้วครับดู นี่ครับ นี่ครับ ดูเซียนแมน เขาไม่บังตัวเองนะครับผมคิดว่าความปลอดภัยนะครับเนาะนี่จะเห็นอยู่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับเริ่มฟันละ นี่ครับเซียนนุ คือต้นไม้พวกนั้นครับ อันตรายนะครับต่อนี่บอกแค่นี้ครับ โอ้ถึงขั้นชีวิตได้นะครับ หลายชีวิตอะที่เคยสังเวยกับต่อนี่มานะครับ นี่ครับลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ต้องชุดพร้อมความกล้านะครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ นี่ครับเผาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เต็มแล้วครับ การป้องกัน ในระดับหนึ่ง นะครับ โอเค
นี่เหรออยู่ไหน
<laughs> ซุกไฟด้วย โอ้ รังสวยครับรังสวย ถอยทับก่อนครับถอยทับก่อน โอ้งามมีของได้
งามครับ จะต้องเสียแล้วตัวที่ห้าทั้งหมด
อ๋อไม่ใช่ต่อหัวเสือเนาะ
ต่อเหลือง จะต้องเสียครับ
เป็นครับ นี่ครับข้างในของต่อ คลิปนี้สมบูรณ์ครับ มาละ พระเอกของเฮามาละ เดี๋ยวขอสุดก่อนนะครับ ต้องมีทีมงานช่วยครับ ร้อนมากครับ
เดี๋ยว
หัวปะ
อีกก็ซาวน่าเนาะ
นี่วะ
ค่อยๆได้ค่อยๆเดิน
พักก่อนพักก่อน
นั่งก่อนเหรอมีห้างอ่ะ
ครับ ถือว่าหางโอเคเนาะให้แม่นเนาะ
ครับ งามเลยเลยนะ
สวยครับสวย
งานด่วนงานด่วน
งานด่วน ตะกี้มันลุมเข้าอ่ะมันลุมอ่ะ
ไม่รู้มันโดนไฟ
อ๋อ
มานั่งนี่ออกนะ มีทีเนี่ยนะฟังอย่างเงี้ย
เสียวนะพี่ <laughs> เจ็บเนาะอย่างนี้เนาะ โอ้แม่เนาะ
มาได้เจ็บหย่อนมาแจ๊ะต่อได้กับเสียเจิงอ่ะ
บินเนี่ยบินเนี่ย กินยังไป
ดูหัน เนี่ยสลบกันอยู่นะครับ
นี่เจ้
โอ้ เอาเราบินบินเอ้ย ต่อเหลืองเนาะต่ออย่างนี้ต่อนอนวันจ๊ะกะ
ใช่
ต่อไปห้องต่ออย่างนี้
ต่อที่ห้าต่อ
ต่อน้ำห้า ต่อแดง
เหลือง
ต่อแดงเนาะ ถือว่าง่ายมาก
ไข่ปลาสักสิบหางวะเนาะ
นี่นะ ก๋วยเตี๋ยวนี่อยากอันนี้แหละ
ก็ไปไหมเขาถึงพูดอะอย่างนั้นเขาเอาลูกกดยิงอะอ๋อคือว่าไง แต่เวลา
ได้
เสียงเดียวถ้าว่าปืนเป็นเอี้ยเวลาตกใส่มามันจะแล้วแตก
แตก อ๋อ
ถ้าตกใส่ก่อหญ้าก่ออย่างนี้มันปอจ้ำบ่ปอแล้ว
ครับ ที่นี่สวยงามเลย อันจริงครับถ้ามาเอาก็ มาได้เนาะเจ้ามันบอกมาเอาแต่คืน หาหน่อยเดียวเอง ถือว่าสวยเนาะเนาะกันน้อยเนาะ
ไม่เลย
อันนั้นที่มันยิบๆเนาะมันจะได้มันจะออก
นี่ก็เนี่ยภายในเต็มเลยป่ะเนี่ยเนาะ
นี่ครับ สุดยอด ยาดบ นี่ครับนี่ครับแกนบน
ก็ลองแบบนี้
เอาละครับ ซื้อครับ EP นี้ นะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายจบคลิปกับทีมงานกัน ไอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ
ทีมงานเลยเข้าตาเบ้
โอ้โห เอาละเอา เดือนสุดท้ายครับ
แค่นี้เหมาะสุดเลย
เอาละ
โอเค
นี่นะครับ สวยงามครับสวยงามครับ EP นี้สุดยอดครับ อันเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ